เจคอฟฟี่ดียังไงเจคอฟฟี่ไม่ได้เป็นกาแฟธรรมดานะครับบอกเลยว่าเจคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟที่อุดมด้วยคุณประโยชน์มากมายอันแรกเลยครับแน่นอนนะครับเป็นตัวที่ให้พลังงานกับร่างกายเจคอฟฟี่นอกจากเป็นกาแฟแล้วนะครับยังให้พลังงานกับร่างกายมากมายเลยนะครับอันที่2นะครับเป็นเรื่องของการช่วยในเรื่องผิวนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหนใครอยากจะมีผิวขาวใสวิ่งวิ้งเนี่ยต้องบอกว่าเจคอฟฟี่ช่วยได้ แล้วข้อที่ 3, สามสำคัญที่สุดคือหลายคนอยากกสุขภาพดีดูแบบผิวเนียนกระชับแล้วว่าอะไรล่ะครับที่ทำให้เจคกฟฟี่แตกต่างกับกาแฟยี่ห้ออื่นเรามีการคัดสรรเมล็ดพันธุ์นะครับกาแฟอย่างดีเลยครับพร้อมกลุ่นเอามาคั่วบดนะครับอันที่สองคือมีสารของโปรตีนนะครับจากนมถั่วเหลืองโดยตรงอันที่สต้องบอกว่าผมเองชอบตรงจุดนี้ คงเคยได้ยินคำว่าอิลาสตินคอลลาเจนนะครับอิลาสตินคอลลาเจนซึ่งอยู่ใต้ผิวหนังเราแต่เรามีการเติมสารนะครับคือมีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกแล้วตรงนี้ช่วยครับช่วยในการสร้างอิลาสตินคอลลาเจนในผิวหนังเราช่วยทำให้ผิวเราเต่งตึงนะครับแล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้นนอกจากนั้นนะครับยังมีกูต้าไทโอน ปกติแล้วเขาไปฉีดใช่ไหมครับแต่ตรงนี้บอกว่ากูต้าไทโอเราอยู่ในกาแฟครับซึ่งทําให้ผิวเราเนี่ยสวยใสยและดูเต่งตึงขึ้นแล้วตัวกูต้าไทโอยังไม่พอนะครับยังมีแมงกานิสซึ่งแมงกานิสเนี่ยมันจะเป็นตัวแรกเป็นตัวเกลือแร่วิตามินนะครับซึ่งเอาเข้าไปในร่างกายเนี่ยสามารถทําให้ร่างกายเนี่ยมีการสื่อสารทั้งระบบสมองประสาทแล้วก็ร่างกายอย่างดี แล้วก็ยังมีโครเมียมนะครับในขบวนการเผาผลาญเราเนี่ยโครเมียมเนี่ยจะเป็นตัวสําคัญมากเลยครับซึ่งช่วยในระบบการเผาผาลาญร่างกายมันจะสามารถที่จะเปลี่ยนตัวไขมันเนี่ยเป็นตัวกล้ามเนื้อทําให้เราผิวกระชับเดนเซอร์ขึ้นนะครับแล้วก็หุ่นเพียวกระชับ นอกจากนี้นะครับมีวิตามิน B12 ซึ่ง B12 เนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของเซลล์ประสาทนะครับเซลล์สมองแล้วก็กล้ามเนื้อทําให้เซลล์ประสาทสมองกล้ามเนื้อเนี่ยประสานงานกันทําเรื่องดีแล้วช่วยในการที่จะสร้างเม็ดเลือดนะครับนอกจากนี้มีวิตามิน B6 เป็นตัวที่สําคัญในการที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับตรงนี้บอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ย B6 เนี่ยช่วยได้เลยและที่สําคัญนะครับมีสารที่ทดแทนความหวานที่เรียกว่าซูคารโบสนะครับ